เมื่อจักรวาลนะคะวนลูปใครบางคนกลับมาหาเรานะคะเราควรจะเปิดใจอีกครั้งดีไหมนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้เดี๋ยวมาให้พี่ไพ่ทำนายกันดูซิว่าเป็นยังไงนะคะเราควรที่จะเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งดีไหมนะคะ คนที่จักรวาลจะวนลูปให้กลับมาเนี่ยเขาคนนั้นคือใคร ไพ่บอกว่า เขากลับมาทำไม นะคะ คนคนนี้ เขาไม่น่าที่จะกลับมาหาเราเลยเขาไม่น่าที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของเราเลยนะคะเพราะแม่หมอรู้สึกว่าปัญหาในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาเลือกที่จะ ไปเองเขาเลือกที่จะทิ้งเราโดยที่ ไม่มีเยื่อใยให้กับเราเลยนะคะในช่วงนั้น เป็นการทิ้งเราให้เราเจ็บให้เราเสียใจอยู่คนเดียว กว่าเราจะฟื้นตัวได้กว่าเราจะทำใจได้ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน แต่ในเมื่อจักรวาลวนลูปให้เขากลับมาเจอกับเราอีกครั้ง ครั้งนี้แม่หมอรู้สึกว่าเราเข้มแข็งมากพอ เราได้เรียนรู้กับสิ่งที่มันผ่านมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ เราแข็งแกร่งมาก และตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วนะคะเขาอาจจะกลับมาในวันที่เราเข้มแข็งในวันที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วนะคะนั่นหมายถึงว่า เขากลับมาทำไม นะคะถ้าสมมติว่าเราจะเปิดใจให้กับเขาเนี่ย ระวังนะคะ ระวังเขาจะกลับมาทำให้เราเจ็บอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดใจเลยค่ะปฏิเสธเขาไปเลยนะคะและก็บอกเขาไปตรงๆเลยค่ะว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วนะคะและก็ให้เขาเนี่ยตัดใจจากเราได้เลยเพราะเราเองเนี่ยทำใจจากเขาได้แล้วแล้วก็ตัดใจจากเขาได้ตั้งนานแล้ว นะคะกว่าที่เราจะ ฟื้นตัวได้เราค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรในการเยียวยาแผลใจ นะคะกว่าที่เราจะเข้มแข็งได้ขนาดนี้ เขาไปอยู่ไหน ในวันที่เราอ่อนแอ นะคะ และไม่รู้ว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะกลับมาเพื่ออะไร นะคะ ดูเหมือนว่า ในความคิดในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะคิดถึงเรามากนะคะหรือเขาอาจจะ ไม่มีที่ไปแล้วนะคะ เขาอาจจะไม่มีที่ไปแล้วและคนที่เขานึกถึงก็อาจจะเป็นเรานะคะเขา ก็เลยเนี่ยคิดอยากที่จะกลับมาหาเรานะคะมันเป็นไปได้ว่า คนคนนี้ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาด้วยความแบบรู้สึกผิดหรือว่ากลับมาเพราะความจริงใจ ที่มีต่อเรา นะคะ และมันจะเป็นการกลับมาที่จะทำให้เราเจ็บอีกครั้งเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเปิดใจแล้วค่ะนะคะบอกให้เขาเลิกมายุ่งวุ่นวายกับเราบอกให้เขาตัดใจจากเราได้เลยเพราะ เราเข้มแข็งแล้ว นะคะเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องบอกกับคุณว่าคุณไม่ควรเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งเพราะที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บหนักมากและกว่าที่คุณจะผ่านมาได้คุณค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเยียวยาแผลใจนานพอสมควร กว่าที่เราจะ move on ได้กว่าที่เราจะ ทำใจจากเขาได้ เราทรมานนะ ส่วนตัวเขาเนี่ยทิ้งเราไปแบบ ไม่มีเยื่อใยอะไรให้กับเราเลย นะคะคำล่ำลาก็ไม่มีสักคำนะคะ และแม่หมอก็มองว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังจะ วนลูปให้เขากลับมาเนี่ยก็อาจจะกลับมาเพื่อทดสอบเราอีกครั้งก็ได้ ว่าเราจะกลับไปเจ็บแบบเดิมหรือว่า เราแบบเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่แล้วนะคะ ไพ่บอกว่าเดินหน้านะคะเริ่มต้นใหม่ดีกว่ากับคนนี้ พอแล้วนะคะไม่ต้องไปอะไรแล้วนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่เพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าเรากับเขาเนี่ยจะมีการวนกลับมาเจอกันนะคะแต่ก็ใช่ว่าเราจะเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งเพราะเขาทำเราเจ็บมากกว่าที่เราจะ เข้มแข็งได้ขนาดนี้เราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากไพ่นะคะสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้นะคะส่วนใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวกับแม่หมอได้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ